สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบุญทริกครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมอ่าคอกงัวอ่าพ่ออูพ่ออ้วมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหรือว่าอ่าต้นน้ำโคขุนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับผม ครับสำหรับผมเอ่อนายปิยศักดิ์อาจพันธ์ครับผม
ครับอ่าซื้อฟาร์มมาจากไหนครับเนี่ย
ต้นน้ำโคขุนครับผม
ต้นน้ำโคขุนพิกัดอยู่ไสนอ
พิกัดอยู่ที่หมู่สิบ บ้านเลขที่สามสิบสองหมู่สิบตำบลนาโพอำเภอบุณฑริกครับผมจังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลเฮาเนาะ
ครับผม
นะครับเริ่มเลี้ยงงัวนี่มาโดนหรือยังครับ
ก็คือว่าอาชีพเลี้ยงวัวนี่คือเป็นอาชีพที่เลี้ยงมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่นะครับผม
ครับ
ก็คือคอยต่อต่อเนื่องเฮ็ดต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับคอยขยายมาเรื่อยๆจากหกเจ็ดโตวก็มาเรื่อยๆครับเป็นสิบยี่สิบโตวเรื่อย
เป็นยี่สิบ สิบยี่สิบโตจนมาฮอดซุมื้อนี่
ๆครับผม
นะครับอาย้อนไปที่เฮาเฮ็ดจริงจังนี่ประมาณจักปีเนาะครับ
เฮ็ดจริงจังเพราะก็ประมาณเอ่อปีนี้ตกประมาณปีที่สามครับ
ปีที่สาม
ครับผม
อ่าครับพี่การเลี้ยงวัวขุนของเฮาอยู่นี่นะครับเฮามีการดูแลจังไดครับในการให้อาหาร
คือในการหาอาหารของเราจะให้เช้าครับแรงครับผมคือช่วงเช้าเลยครับประมาณแปดโมงนะครับก็คือจะให้รอบแรก
ครับ
รอบแรกราคาให้อาหารแล้วรอบเช้านี่ก็คือจะเป็นฟางแห้งครับต่อด้วยอาหารครับ
อืม
พอต่อรอบแรกกับประมาณบ่ายสามโมงครับจะให้เป็นรอบสองครับผม
ครับ อ๋อเฮา
ครับผมแล้วก็ตามด้วยฟางแห้งตอนเย็นครับ
ตะ ตามโดยฟางแห้งตอนเย็น
ครับผม
นะครับอันนี้คือวิธีการดูแลอยู่นี่เนาะนะครับอ่าบัดนี้เรื่องการฉีดยาทายพยาธิหรือบำรุงอยู่นี่เฮาได้เฮ็ดนำบ่
ครับผม เฮ็ดอยู่ครับผมจะฉีดประมาณเอ่อต่อเอ่อเดือนละครั้งครับ
อืม เดือนละเทื่อนะครับในการฉีดอยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คืออ่าลักษณะการเลี้ยงอ่างัวขุนนะครับแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นได้ใส่อ่าบามันลูกผสมนะครับมาเลี้ยงนะ
ครับผม
ครับพี่เฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
ครับผมกำลังสีผสมเอ่อจูลินทรีย์ดับกลิ่นครับผม
ครับ
ที่ ใส่สีดสลับในคอกนะครับสลับรถแมลงวันรถเอ่อ
กำจัดกลิ่นเนาะ
กำจัดกลิ่นครับผม
กำจัดกลิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นใส่อ่าสีในมือเพิ่นคือคืออ่า
เอ่อตัว Micro-Blaze ครับผม
ไม Micro-Blaze นะครับอ่าก่อนหน้านี้เฮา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 อันบ่ได้ใส่นี่เป็นจังไดก่อน
ครับผม แมงวันหลายครับผมก็คือแบบรบกวนงัวคือเวลาเวลางัวสิพักผ่อนเวลาสิกินอาหารคือแมงวันมันรบกวนครับหลายดีครับ
อ๋อมันรบกวนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ แล้วการมีการใส่แล้วก็เพื่อดับกลิ่นน้ำเพราะว่าอยู่นี่ตามที่ผมสังเกตเบิ่งกลิ่นบ่มีเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับงัวเพิ่นหลายๆแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่มีกลิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่อ่าจุลินทรีย์ดับกลิ่นตาม Micro-Blaze อันนี้นะครับอ่าวิธีใส่เพิ่นใส่จังไดก่อนครับพี่
ตัวนี้ครับผสมเอ่อตัว Micro-Blaze เอ่อจุลินทรีย์ในสองฝาครับต่อน้ำประมาณสิบหกลิตรครับผมสิบห้าสิบหกลิตรครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีครับผม
อืม ครับ
แล้วก็ฉีดพ่นตามขอบครับผม
อ๋อ
ตามพื้นที่ที่ว่ามันสิเกิดแมงวันตามมันนะครับผม
ครับอันนี้ก็แค่นี้
ครับผมคือจุลินทรีย์ตัวนี้ก็ดีครับ
แค่
มันบ่เป็นอันตรายต่องัวครับผมเป็นมิตรกับธรรมชาติครับแต่ว่ามันบ่มีผลข้างเคียงกับงัวครับบ่มีสารตกค้างครับผม
อืมเป็น ครับ บ่มีสารตกค้างเนาะ
ครับผม
นะครับเพิ่นก็เอิ้นใส่ Micro-Blaze นะครับเดี๋ยวอ่าสิเบิ่งอ่าวิธีการฉีดพ่นของเพิ่นนะครับแล้วก็เพิ่นเฮ็ดจังได๋แหน่นะครับ
ครับ
เพิ่นเอามาให้ หาลงทุนใส่งัวในราคาเกษตรกรแบบบ่แพงอย่างจังซี่ ใส่ข้อ สาธิตเพราะเพราะเพราะหนัง โอเค อ่าสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้พี่อ่าแนะนำพ่อแม่พี่น้องที่มีความสนใจในการอยากเลี้ยงงัวหรือว่าอ่าเลี้ยงไปแล้วบ่ได้บ่ได้ดีนะครับหรือว่าบ่ประสบความสำเร็จพี่สิแนะนำจังไดครับ
คือการเลี้ยงวัวอยู่นี่นะครับก็คือแบบว่าลองผิดลองถูกคือกันครับเพราะว่าแต่ก็บ่ค่อยได้เลี้ยงแบบจริงจังครับก็คือเลี้ยงแบบพื้นบ้านก็ปล่อยไปตามธรรมชาติครับผม
อืม ครับ
พอได้มาลองเลี้ยงจังซี่ก็คือการเริ่มต้นคือถ้าเริ่มเลี้ยงแรกๆเฮาจะสิเริ่มจากงัวแพงหรือว่างัวเดือดร้อยเลยคือว่าลองพัฒนาไปเรื่อยๆจากงัวที่เป็นลูกผสมงัวที่อันนั้น เฮาสิเบิ่งจากไอ้ลักษณะรูปลักษณ์มันครับโครงสร้างคือแข้งขาใหญ่
ครับ
ครับผม
อืม
ไอ้เนื้อหนังหนาครับผมคือว่าว่าไอ้ว่าที่พ่อพัฒนาสายพันธุ์ได้จะค่อยพัดไปครับมันจังสิแม่นเจ็บกับว่าเจ็บนะแต่ส่วนใหญ่สิประสบความสำเร็จครับเลี้ยงงัวพื้นบ้านคือลูกผสมนี่คือ มันสิมีภูมิต้านทานต่อโรคสูงกว่างัวพันธุ์ครับผม
อืม ครับ อันนี้คือคำฝาก
ดูแลง่ายครับผม
คำฝากและคำแนะนำเนาะมื้อนี้นะครับขอขอบคุณพี่พี่หยังก็ครับเนี่ย
ชื่อโต้งครับผม
พี่พี่โต้งนะครับเพิ่นอ่าอนุญาตให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมถึงฟาร์มเพิ่นนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เชื้อจุลินทรีย์ Micro-Blaze ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ Micro-Blaze สร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร